ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ พีพี FC แฟนคลับทางช่องนะคะภูผาชาแนลทุกๆท่านเลยค่ะเด้อค่ะมาเจอกันในคลิปนี้นะคะอ่ามาติดตามแนวทางนะคะ ตัวเลขของปู่ห้าเก้าสี่นะคะ ชุดเต็มบนนะคะ หลังจากลงไปให้คุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ ชุดตัดชุดคัดชุดเด่นไปแล้วนะคะ ก็มีอ่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ที่เพิ่นอยากเห็นชุดเต็มบนเนาะเพิ่นอยากเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทาง นะคะไปไปเปรียบเทียบสถิติหลายๆ งวดนะคะ ในชุดเต็มว่าเขาดีเดินดีบ่นะคะอ่าหรือว่าอยากเอาไปคัดเองนะคะ ก็ลองมาติดตามรับชมตัวเลขแนวทางนำกันนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะสิได้บ่พลาดข่าวสารนะคะ แนวทางจากทางช่องนะคะ เอาค่ะเพื่อเป็นการเสียเวลานะคะ ขอประกาศนมัสการปูน้ำกันได้เลยค่ะกราบนมัสการค่ะ
อ้าวเจริญพร
ค่ะปู
ว้า
เออคือว่าเฮ้ยสันปู
บ่
หนาวบ่ปู่หนาวบ่
หนาวแล้วเนาะปู
มันคือไปมัก
ลมดีปะเนี่ย
ลมแห้งครับ FC หนาว
72คือมาแรงแท้วะ
เจ็ดสองมาแห้งบ่ปู
อืมแต่ว่าเพิ่น
มา
ไป
มา มาแห้งในสูตรเฮานี่บ่ปู่
ในสูตรเรานี่ล่ะ
บ่ สูตรอื่นนี่ติ
บ่ได้มาแห้งหมู่อื่นนี่ปู
อืม
บ่ที่ว่ามาแห้งว่าดังมา
ที่ปูว่ามาแห้งนี่คือสูตรปูเด้ค่ะ
โอ้มาแห้งกันมันมาตัวปู
มาแห้งกับมันออกแต่ปูมันอยากออกโตมากพร้อมปูโต
ครับ บ่เคยแตก
ติดบนก่อนเนาะเพิ่นสิจับ
ค่ะอ่ะ
ครับ
เปลี่ยนไปรถปู
อาครับมื้อนี้มาเอาชุดเต็มนะครับ FC ก็เรียกร้องขอกันชุดเต็มบน
ตัวเก่านั่นล่ะ
ปูว่า ปูว่าเจ็ดสองคือมาแห้งแท้ว่า FC เว้าได้ยินเป็นตาดีใจแต่ปู
แต่ว่าเพิ่นไปมัก71 73พู้นไป
นี่แต่ว่าเจ็ดสองผ่านมาแห้งบัน
มาแรง
นั่น
โตปูมากมันก็ออกอยู่ค่ะ FC
ห้าหกเจ็ด
แต่บางครั้งมันก็ออกโตโตปูบ่มักก็มีเด้อ
มักเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามที่ปู
มักเจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม
แต่ว่าเจ็ดสองผ่านมาแห้ง FC ฟังให้ดีเด้อปูมักเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามแต่ว่าเจ็ดสองมาแห้งเอา
หนาวๆจั่งซี้ต้องกินน้ำ
อืม
หนาวๆแบบนี้ต้องกินน้ำปั่นค่ะทุกคน
อืม
ใจหายนะมันหนาวแห้ง
โอ้ปูปูก็ได้ใส่เสียใส่เสียไหมพรมผมเอฟซีหนาวล่มพร้อม
หนาว
เขาเจ้าเอิ้นเสือซะวะ
กาน้ำร้อน กาน้ำร้อน
จักแล้วเอื้อนนี้อย่างสันปู
ก็สิเอิ้นเสื้อนี่ล่ะก็มีบ่ใคร
เสียพระที่
ในมันบ่มีเนาะ
เสียพระ
อือก็สิเอิ้นได้บ่เห็นจักเที่ยในอันนั้น
อ่า FC ก็ผู้อยากร่วมบริจาคซื้อเสื้อกันหนาวให้ปู่ก็ขอเลื่อนเชิญเด้อติดต่อผ่านทางแอดปีแรกกับเวชบาได้เพราะว่าปู่มีเสียตัวเดียว FC หนาวแห้งนะครับ มีเสียตัวเดียวบ่มีเสียเปลี่ยนว่าซั่นมันแพงอยู่เด้อเนาะปู่เสียไหมพรมอันนี้เนาะ
ลูกสาวซื้อให้แต่ที่แรก
ลูกลูกสาวลูกสาวปู่
ลูกสาวบอกปู่ซื้อให้ อืม มีตัวเดียวว่ามีเสียเปลี่ยนเด้อ FC
ห้าศูนย์
ผู้อยากร่วมทำบุญซื้อเสียกันหนาวให้ปู่ก็ติดต่อมา
ห้าหนึ่ง
ผ่านแอดชบา ผ่านแอดวิไลได้เด้อครับ
ห้าสองห้าสาม
ชุดเต็มงวดนี้มีจักชุดปู่
ศูนย์ สิบสอง
สิบสองบ่หลายนี่แหละเนาะปู่โอ้คือพ่อสมัยตะกี้ปู่เลี้ยงเลขเลขเขาเจ้าเอิ้นเลขลอกว่าสมัยแต่พ่ออยู่เฮียนนี่สี่สิบห้าชุดเขาเจ้าเล่นปู่แต่ว่าก็ถือของเขาเจ้าเดินดีของเขาเจ้าอีหลีเนี่ย
เลข เลขตะกี้เขาเจ้าตัวนี้
ตั้งแต่สมัยเลขไอ้ยังเก็บตัวอยู่สมัยวงล้อนะเนาะปู่เนาะ
อืม เลขวงล้อ
แม่นเลขวงล้อ
ให้กลับบ่นี่ปู่สุดเต็ม
ฮะบ่นะเลขมันบ่ใครกลับ
บ่ค่อยกลับ
บ่ใครกลับดอก
ส่วนมากมาตรงๆแล้วเนาะปู่
มาตัวตรงแต่ผู้มักกลับก็กลับเบิดวะ
แล้วแต่ คันว่าว่ามันหลายนะปู่
อืม
คันสิกลับก็สิว่ามันหลายนะคะ แต่ว่าตามสถิติของปู่มันมาตัวตรงค่ะ
อืม
อ่า
อันนี้ที่ถามปู่ว่าให้กลับนำบ่ถามเพื่อ FC ย้ำความมั่นใจนะคะ
ครับ บางท่านเพิ่นว่า ให้กลับนำบ่
ค่ะ
กันเพิ่นว่าเลขนี่กลับบ่นี่
มันก็เป็นดุล
ถ้าใจมันก็อยากให้กลับพู้นล่ะวะเพราะว่ามันนั่นลางเที่ยมันก็
อ่าชุด ชุดเต็มก็ยังมีตัวเน้นให้นะครับ
บ่แม่นเลยนะ
FC ที่ปูขีดตับตับนั่นเป็นชุดเต็มเด้อครับ FC ข้างล่างสีแดงแล้วบ่ปู
คือตัวนี้ แล้วแล้ว
แล้วเราเดี๋ยวผมสิให้ FC แคปหน้าจอแล้วก็ปู
เดี๋ยวปู่เขียนให้แล้ว
ปูปูอธิบายนำ
อืม
อืม
คันจับก็จับตัวหลักห้านี่นะนี่
อ่า FC
เจ็ดหกนี่ก็บ่ต้องเบิ่งมันดอก
ครับถือว่าเป็นชุดเต็มแต่ว่าปูก็มีตัวเด่นให้พร้อมเอาเดี๋ยวให้ปูอธิบายไปนำนะครับ
หกบ่งามบ่ปู่
FC
อันนี้ที่มันก็บ่ใครมาหกพร้อมก็เลยบ่นั่น
เบิ่งพ่อวิไลหันกล้อง อั่น ใส่แต่โทรศัพท์เจ้าของตรง กล้องผู้อื่นบ่ตรงเด้อค่ะ
อืม
FC นี่
อ๋อจักแล้วล่ะ เอาปรับให้แล้ว ของ <laughs> ของฟอเอียงผ่านนี่
อือฮึ
ท้ายทำกันหลายช่องเอียงแน่กะแข้งแต่แข้งเบิ่งเอา FC เอา
เพราะว่ามุมกล้องมันอยู่คนละมุมค่ะ โทรศัพท์แต่ละเครื่องเนาะ มันมุมกล้องบ่บ่ตรงกันค่ะ FC
ครับอ่าเห็นชัดเจนอยู่ดอกเอาให้ปูอธิบายบัดแนวทางนะครับ ปู
เลขติดบนสูตรอันที่มันเคยเข้าล่ะถ้าปรับสูตรใหม่ลดลงตัวหนึ่ง มันก็ได้เป็นห้าหกเจ็ด
ครับ
บัดเลขติดสุดนี่ มันสิบ่ผิดจักเที่ยตามที่เบิ่ง
ครับ
มันสิมีห้าตัวมีสี่ตัวหนึ่งตัวเลขห้าตัวคือเป็นเลขหลายตัวก็เลยเราคัดแต่เลขตัวที่มันเด่นมาใส่ลงลงนี่นะ
เป็นหลักหน่วยบน
หลักหน่วยหลักหน่วย
ศูนย์ หนึ่งสองสาม
จับหลักหน่วยให้
ค่ะ
วัดที่คัด คัดแท้ๆมันมันเอาตัวนี้ที่ตัวเด่นนี่นี่
สองกับสามแมันบ่ปู
สองกับสาม
หลักหน่วย
กับกับหนึ่งนี่แหละ
อืมกับหนึ่ง
บัด ที่สมมันหนักๆที่ศูนย์มันต้นสอง <coughs> สองหลาย แต่ศูนย์หนึ่งเป็นศูนย์มันมาขี้ๆเลยมาตัวนี้
อื
มันมาสองสูตร
ม ก็ก็ง่ายสูตรคู่สูตรขี้อีกแม่นบ่ปู
เออ คันใจที่ใจมักแท้มักเก็ตสองกับเก็ตสามหนึ่งนี่ก็มาบ่ใครมามันสิมาได้มันเป็นน่ะนะมันเป็น
อืม
นี่แหละเก็ตสองเก็ตสามจังซี้นะ
เจ็ดสองเจ็ดสามกับ FC
แม่นแม่นนั่นก็สิซุมนี้ผู้บ่เอาดอกก็สิเอาแต่แถวนี้มานี่
เอาติดเจ็ดแม่นบ่ปู
ที่เก็ตสี่คู่นี่แหละ
คือเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแม่นบ่ปู
ก็สิกันได้ตัวนี้นี่ตัวมัน
อ่าปู
หนึ่ง
กันได้ปู
นี่
ปากกาแดงแล้วปูเขียนตัวกัน
นี่นี่ตัวกันนี่ตรง
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่เท่านั้น
อืม
เพราะเจ็ดสี่ก็ดับหลักหน่วยของเจ้าของแต่ว่าเอาไว้ซื่อ
เอาไว้ ติด
ห้า
อืม
ดับแต่ว่าแฮ่งเอาไว้
อา
อ่าครับ FC ผู้ว่ากัน ติดดับสี่แต่ว่าผู้ว่าเอาไว้เอาชัดเจนนะครับ ชุดเต็ม แต่ว่าปูก็มีตัวเด่นให้นะครับอ่าคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอว่าเป็นครับ
รูดเจ็ดนั่นล่ะไปว่าง่าย
เบิ่ง
คันให้รูดรูดเจ็ดตัวเดียว
รูดเจ็ดตัวเดียว
ครับ
ซาโลดเจ็ดศูนย์ฮอดเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเล็กๆเจ็ดแปดถึงฮอดเจ็ดแปด
ค่ะ
ครับปูเอา
รูดเอาเลย
ติดห้าหกเจ็ดนะครับที่หน่วย ติดหน่วยก็คือศูนย์หนึ่งสองสามอ่าสิบสองชุดครับ FC มีห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหลักสำคัญก็คือหลักเจ็ดนะครับ FC เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามผู้ว่าอย่าถิ่มเจ็ดอย่าปาเจ็ดนะครับ
เจ็ดเม็ดเดียว
เจ็ดเม็ดเดียว
เขาเจ้ายังแปดเม็ดเดียวเราก็เจ็ดเม็ดเดียวคือกัน
ว่า
คันมาของเขาของเราก็สิเป็นเจ็ดแปด
อ๋อ
อืม
ถ้าถ้าว่ามาติดของเขาก็สิเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเฮานี่แมันบ่ปู
เออ
ถ้าแปดบ่มาก็สิ
แปด
เออถ้าแปด
เป็น
บ่มา
บ่มาสิเป็นของเฮาทันที
ถ้าแปดมาคันถ้าแปดเพิ่นมาเลขดังเพิ่นมาแปดมันคันของเฮาก็มา มันก็สิเป็นเจ็ดแปดตัวเดียว
เจ็ดแปดตัวเดียว
อ่ะ
ซึ่งปูลงให้ไปแล้วในคลิปที่แล้วปูวงให้พร้อม
ครับ อ่ะ
เจ็ดแปด
ชุดต่องวด
ครับถือว่าการันตีได้ด้วยยี่ห้อครับ ปู่594เพราะว่าไม่บนก็ล่างมาหลายงวดติดแล้วนะครับ FC ที่เป็นแฟนคลับประจำ
ต้องมาให้เห็นนะคะบ่บน
ครับมาแน่นอน
มา
กับล่างนะคะ
บ่บนกันล่าง แต่ว่าถ้าคือปูเว้างวดนี้ที่คลิปต่องวดปูว่างวดนี้แนวทางของปูสิมาบนมาลางนะครับ FC เพราะว่าทางแอดวิไลจำปูได้ว่างวดนี้แนวทางปูงาม อาจสิมาบนมาลางเลยอ่าครับสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณปูเด้อครับที่แบ่งปันแนวทางให้ที่ทางช่องครับได้มีโชคมีลาภกันอาสำหรับ FC เด้อครับผู้อยากร่วมทำบุญนะครับซื้อเสียกันหนาวให้ปู ก็ติดต่อมาทางผ่านแอดฉบากับแอดวิไลได้นะครับซอยซอยกัน
ค่ะบางคนเพิ่นก็ บ่ได้เอ่อทำบุญเป็นเป็นเงินเนาะบางคนอ่าบ่ได้ปัจจัยนะคะบางคนเพิ่นซื้อส่งมาให้
แม่น ครับ ซื้อเสื้อส่งมาให้เลยก็มี
ซื้อส่งมาให้ชบาแล้วก็ชบาเอามาถวายปู่บางคนก็
ครับ
อ่ากระจายไปนะคะ แต่ช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็คือ
ครับแม่นจะมีทุกปี
มีทุกปีค่ะ FC เพิ่นจะส่งมาให้ชบาแล้วก็ให้ชบาไปถวายปู่แต่ละวัดนะคะ
ครับที่ ครับแม่น
ตามศรัทธาของเพิ่นนะคะ
ปีปีที่แล้วนะครับ ปู่โคราช
ค่ะ
เออก็มี FC ส่งผ่านฉบามานะครับอ่ะปีนี้ก็ขอความอนุเคราะห์จาก FC คุณพ่อคุณแม่ผู้ใจบุญเด้อครับ เพราะว่าปู่594มีเสียกันหนาวตัวเดียวนะครับ เอาขอกราบขอบบุญขอบคุณล่วงหน้านะครับ FC
ค่ะ เอาให้มันมาเฮงๆปังๆน้ำปู
ครับ
นะคะอ่ะมั่นใจปูว่ารอบนี้ได้แตกทั้งเฮทั้งบนทั้งล่างแน่นอนค่ะ
ครับ
อ่ะสุดท้ายนี้ขอกราบขอบคุณขอบคุณปูหลาย ๆ นะคะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ ให้ FC แฟนคลับทางช่องนะคะอ่า
ได้มีโชคมีลาภกัน
ค่ะอ่าขอลาไปก่อนนะคะเด้อสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สาธุครับปู่.